วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าสุดหล้ำจากค่ายจีนที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในประเทศไทยนั่นก็คือ BYD Seal รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับดีไซน์ล้ำยุคในสไตล์ซีดานสปอร์ต4ประตูที่ใครเห็นก็ต้องสะดุดตาทันที BYD Seal ถูกออกแบบให้เป็นรถซีดานไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่มาพร้อมสมรรถนะที่ทรงพลังดีไซน์ฉบเฉีียวและเทคโนโลยีที่ทันสมัยรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ ด้วยการออกแบบที่ได้แรงบันดาลใจจากท้องทะเลลึกผสานความโค้งมนและเส้นสายที่ลื่นไหลคล้ายคลื่นทะเลช่วยให้รถดูมีมิติและความพลิ้วไหวในทุกมุมมองเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ BYD Seal ตัวถังภายนอกมาในทรงซีดานที่ดูเพรียวบางสัดส่วนลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบกระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบเนียนกลมกลืนกับตัวถัง ตามสไตล์รถไฟฟ้าสมัยใหม่ที่ไม่จำเป็นต้องมีช่องดักอากาศมากนักโดยไฟหน้าเป็นแบบเล็กดีไซน์เพรียวคมพร้อมไฟเดย์ไทม์รันนิ่งไลท์ที่วางตัวเป็นเส้นเฉียงให้ความรู้สึกสปอร์ตล้ำสมัยเส้นสายด้านข้างของรถให้ความรู้สึกพลิ้วไหวล้อมแม็กขนาดใหญ่19นิ้วหรือ20นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยมาในดีไซน์แบบล้ำอนาคตช่วยเสริมบุคลิกของรถให้ดูเท่และแข็งแกร่งเสาซีถูกออกแบบให้ลาดลงเล็กน้อยสร้างลุคแบบคูเป้ที่ผสมผสานกับซีดานได้อย่างลงตัว มือจับประตูเป็นแบบป๊อปเอาทอัตโนมัติที่ยื่นออกมาเมื่อเข้าใกล้เพิ่มความล้ำสมัยให้กับดีไซน์โดยรวมด้านท้ายของ b y d Seal ก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าไฟท้ายแบบเล็เชื่อมต่อกันเต็มแนวจากซ้ายไปขวาพร้อมไฟเบรกที่ดีไซน์เหมือนแถบแสงวิ่งข้ามฝาท้ายช่วยเสริมความหรูหราให้กับรถฝาท้ายสามารถเปิดอัตโนมัติและช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็มีขนาดกว้างขวางพอสำหรับใช้งานประจำวันหรือเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบเปิดฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีที่แค่เอาเท้าไปแตะใต้กันชนฝาท้ายก็เปิดเองอัตโนมัติถัดมาคือภายในของ b y d c ที่ออกแบบมาให้รู้สึกพรีเมียมล้ำสมัยและใช้งานได้จริงห้องโดยสารเน้นการใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นบาหนังสังเคราะห์นา p พร้อมลวดลายพิเศษพวงมาลัยทรงสปอร์ตตัดล่างแบบดีเชฟพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆจุดเด่นในห้องโดยสารคือหน้าจอกลางขนาดใหญ่15.6นิ้วแบบหมุนได้แนวนอนและแนวตั้ง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบหน้าจอผู้ขับเป็น Digital Instrument Cluster ขนาด10.2 5นิ้วที่แสดงข้อมูลต่างๆได้อย่างครบถ้วนพร้อมระบระบแสดงผลบนกระจกหน้า Head-up Display ที่เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการขับขี่ระบบเสียงภายในรถเป็นอีก1จุดขายที่น่าสนใจโดย b y d Seal ติดตั้งระบบเสียงได n นดิโอระดับพรีเมียมให้เสียงที่คมชัดและกระหึ่มรอบทิศทางภายในยังมีไฟแอมเบียนซ์ที่สามารถปรับสีและจังหวะได้ตามโหมดการขับขี่ หรือแม้แต่ตามจังหวะเพลงที่นั่งด้านหลังให้พื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายแม้ในระยะทางไกลบอกสามารถพับได้แบบ60ต่อ40เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระมีช่อง USB และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังรวมถึงหลังคาพาราไดมิกกลาสรูฟที่เปิดรับแสงธรรมชาติเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสารด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย BYD Seal มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบกล้องรอบคัน360องศาช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายแม้ในพื้นที่แคบสำหรับขุมพลังของ BYD c u มีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อน4ล้อรุ่นท็อปมีกำลังสูงสุดถึง530แรงม้าทำอัตราเร่งสูงถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ3.8วินาทีซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถไฟฟ้าในระดับราคาเดียวกัน แบตเตอรี่เป็นแบบเรดแบตเตอรี่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและทนทานมีความจุประมาณ82.5กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ570-700กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม1ครั้งขึ้นอยู่กับรุ่นการชาร์จสามารถรองรับการชาร์จเร็วแบบ d c สูงสุด150กิโลวัตต์ชาร์จจาก30%ไป80%ใช้เวลาประมาณ30นาทีเท่านั้นนอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จแบบ AC ตามสถานีทั่วไปที่บ้าน ในประเทศไทย BYD Seal เปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านบริษัท BYD Thailand ภายใต้เครือรีเวอร์อ o m ตโม v e โดยเปิดราคาเริ่มต้นที่ประมาณ1,325,000บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่มีราคาประมาณ1,599,000บาทซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับฟีเจอร์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ให้มานอกจากความโดดเด่นในด้านเทคโนโลยีและดีไซน์ BYD s e a ยังได้รับการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง8ปีหรือ160,000กิโลเมตรและการรับประกันตัวรถ6ปีหรือ150,000กิโลเมตรซึ่งถือว่าให้ความมั่นใจกับผู้ใช้ได้อย่างมากสรุปแล้ว BYD Seal เป็นรถไฟฟ้าที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวที่ต้องการรถที่มีดีไซน์ลำ้ำสมรรถนะดีภายในหรูหราและราคาจับต้องได้ในกลุ่มรถไฟฟ้าระดับกลางถึงพรีเมียมนับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยในปี2025นี้